สวัสดีครับทุกคน และสำหรับเกม Roblox Map Kaiju Battle Ground ในวันนี้ ผมจะพาทุกคนมาทำการรีวิวตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับผมที่ทำการ remodel ใหม่นั่นเอง ก็จะเป็นทางด้านของตัวละครอะไรไม่ได้เลยนะครับทุกคนนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้าตัวละครที่มีชื่อว่า Demon นั่นเองโอ้โหก็นี่เลยนะครับทุกคนก็คือเจ้าร่างใหม่ของเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับผมหรือว่าเจ้า Demon นั่นเองนะโอ้โหต้องบอกตรงเลยนะครับว่ามันมีความน่าเกรงขามแล้วก็น่ากลัวเป็นอย่างมากเลยนะครับทุกคนสำหรับเจ้าตัวโมเดลใหม่ตัวนี้นะเห็นไหมโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับทุกคนนะดูจากลักษณะตรงแขนของมันนะครับผมที่มีความใหญ่กว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็กรงเล็บที่แบบแหลมเปียบเลยนะรวมไปถึงตรงไหล่ของมันตรงนี้นะครับผมไหล่ปะวะมันจะมีเป็นเหมือนกับหนามแหลมตรงนี้นะครับผมงอกออกมาตามร่างกายอย่างนี้เลยนะครับผมรวมไปถึงตรงหน้าท้องของมันด้วยนะ ที่จะมีลักษณะเหมือนกับเป็นหนามแหลมอย่างนี้นะครับผมข้างหน้าอย่างนี้เลยเนาะแล้วก็ข้างหลังครับผมจะเป็นประมาณนี้นะ ก็ถือว่าโมเดลเนี่ยสวยมากกว่าเดิมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็มีความโหดเหี้ยมอำมหิตอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับนี่ดูหน้าตาของมันนะครับจะมีประมาณนี้นะแล้วก็โอ้โหลิ้นยาวนะลิ้นโคตรยาวเลยนะครับแต่เฮ้ยดูหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับผมเหมือนกับเจ้าอินโดแรปเตอร์เหมือนกันนะครับเนี่ยดูดิเห็นไหม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวโมเดลใหม่ของ Demon ตัวนี้นะครับเห็นไหมนี่คือตัวปกตินะข้างหลังตรงนี้เห็นไหมเมื่อก่อนนี่คือตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับแต่ตอนนี้คือตัวแบบใหญ่เบ้อเอิกเลยนะโอ้โห ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันที่แอนิเมชันกันหน่อยดีกว่านะครับผมสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้ ซึ่งแอนิเมชันนะครับผมก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะโห ดูแล้วแบบตัวใหญ่ทุกคนดูดิเห็นไหมตัวใหญ่กว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเลยนะเนี่ยโอ้โหเทียบขนาดกันหน่อยนะครับคือแบบเหมือนกับอัปเกรดอะ big size เลยนะครับผมนี่เห็นไหมโอ้ยในด้านของแอนิเมชันตอนอยู่นิ่งนะครับก็จะมีประมาณนี้เห็นไหมก็จะมีลักษณะที่ไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่เนาะแล้วก็จะมีเป็นท่าวิ่งครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะค่อนข้างที่จะไวเลยนะครับทุกคนสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้นะแล้วก็ในส่วนของด้าน damage ต่างๆเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่ามันเพิ่มหรือมันลดนะครับใครที่ดูก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยเนาะแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันที่ skill ของเจ้าตัวละครตัวนี้กันต่อเลยนะครับทุกคนนะซึ่ง skill ของเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีบาง skill นะครับผมที่แตกต่างออกไปนะแล้วก็จะมีบาง skill ที่เหมือนเดิมด้วยเช่นเดียวกันนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ท่าคลิกเมาส์ซ้ายกันก่อนดีกว่านะครับผมปึ๊บ หนึ่งครั้งครับผม2ครั้งนี่ถ้าคลิกเมาส์ซ้ายนะครับผมสามารถกดได้แค่2ครั้งเท่านั้นนะครับผมนะนี่ประมาณนี้เลยนะนี่โอ้โหกด2ครั้งนะครับผมเป็นรูปแบบการต่อสู้ได้แค่2ครั้งแบบนี้นะครับผมไม่ใช่3ครั้งแล้วเนาะก็จะเป็นการเหมือนกับว่าเป็นการกัดอย่างนี้นะครับแล้วก็ฟาดขึ้นมาอย่างนี้นั่นเองนะค่อนข้างที่จะเท่เลยเนาะแล้วก็ต่อไปครับผมท่าที่1ต่อเป็นยังไงท่าที่1ดูซิปึ๊บ โอ้โห ท่าที่1นี่เป็นการกระโดดพุ่งไปข้างหน้าครับทุกคนนะค่อนข้างที่จะไกลเลยแหละดูดิท่าที่1ปุ๊บโอ้โหอย่างนี้เลยนะครับใช้สำหรับในการพุ่งโจมตีได้เลยนะครับผมสำหรับท่าที่1ท่านี้นะแล้วก็ต่อไปครับผมท่าที่2ท่าที่2นะครับผมนี่ท่าที่2นี่เป็นเหมือนเดิมเลยนะครับผมเป็นการใช้หางนะครับผมในการฟาดใส่ศัตรูนั่นเองประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ต่อไปครับผมท่าที่3ท่าที่3เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นท่ากระโดดเกาะนะครับผมนะก็คือง่ายๆเลยถ้าเรากดใส่คู่ต่อสู้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเหมือนกับกระโดดไปอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็สามารถที่จะเกาะคู่ต่อสู้อย่างนี้ได้เลยนะครับทุกคนนะแล้วก็รู้สึกว่ามันจะเกาะแบบเกาะนานเลยนะครับทุกคนนะแบบเกาะอยู่ติดกับตัวเลยอะอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวค่อยไปลองดูในตอนเล่นกันแล้วกันนะครับผมสำหรับท่าที่3ท่านี้นะแล้วก็ต่อไปครับผมท่าที่4ท่าที่4จะเป็นประมาณนี้ครับผมบัฟโอ้โหบัฟโอ้โห เป็นการใช้ขาทั้งสองข้างของมันนะครับผมในการที่จะกระทืบหรือว่าการตบตีศัตรูนั่นเองนะท่านี้ก็คือไม่เหมือนเดิมแล้วนะแล้วก็ท่าค่อนข้างจะโคตรเท่เลยท่านี้ดูดิบับ บับโอ้โหเท่มากเลยนะครับผมสำหรับท่านี้เนี่ยแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็คือจะเป็นท่า spacebar ของเจ้าตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะกระโดดได้แล้วนะครับผมแต่ว่าท่า spacebar ของมันเนี่ยจะเป็นท่านี้แทนนะครับทุกคนก็คือจะเป็นท่าสะท้อน damage นั่นเองถ้าเรากดนะครับผมจะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะนี่โอ้โห โคตรเท่อะนะครับเหมือนกับว่ามันกำลังดูดซับพลังงานอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะครับผมเป็นเหมือนกับมีเลือดตามร่างกายประมาณเนี้ยนะครับเท่มากๆเลยนะครับผมสำหรับท่า spacebar เนาะแล้วก็ปิดท้ายนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูกันที่ท่าคำรามของเจ้าตัวละครตัวนี้กันต่อเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะเริ่มกันที่ท่า R กันก่อนเลยนะครับผมไปดูกันครับ ท่า R เป็นไง โห โคตรเท่ เสียงดีมากทุกคนนะครับแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นเจ้าตัวละครนี่เหมือนกันนะไอเวนอมอ่ะทุกคนดูหน้าของมันนะ <laughs> ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับท่า R นะโอเคต่อไปครับท่า T โอ้ โห โคตรเท่ทุกคนผมชอบแอนิเมชันท่า T มากเลยอ่ะแต่ว่าก็เสียงคำรามก็คล้ายๆกับท่า R นั่นเองนะครับทุกคนนะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวละคร Demon โมเดลใหม่นะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลองเล่นให้ดูกันแล้วกันนะครับว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเล่นสนุกกันแค่ไหนกันเชียวนะครับผมไปกันครับมาครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเล่นให้ดูกันนะครับว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเล่นสนุกกันแค่ไหนกันเชียวนะครับผมนะแต่ก็บอกเลยนะครับว่าตอนนี้ในเซิร์ฟเนี่ยคนค่อนข้างจะโหดมากๆเลยนะครับผมแต่ละคนเนี่ยดูดิโอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยตัวใหญ่เกินนะครับจะสู้ไหวไหมก็ไม่รู้นะครับโอ้โหมีเบอร์ดี้ต่างหากนะครับผมอากรัดก็มีโอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนนะโอ้โหแล้วก็ตัวนี้ครับผมน่าจะเป็นทางด้านของเจ้า Demon มี skin นะ skin สวยจัดเลยทุกคนสีม่วงอย่างเงี้ยเฮ้ยเอาไงดีวะสู้ไม่ไหวแน่นอนเลยจังหวะนี้มีอากรัดตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับอากรัดเข้าไปก่อนครับจังหวะนี้งับโอ้ยเวล50แน่เยอะจัดกระโดดเกาะแล้วครับจังหวะนี้เฮ้ยเกาะผิดตัวเฮ้ยไม่ใช่จะเกาะไอ้นู่นมาเกาะไอ้นี่ได้ไงวะเนี่ยโอ้ โดน ตอนก่อนนะครับผมสามารถใช้ค่าคลิกเมาส์ซ้ายด้วยนะครับทุกคนนะโอ้โห โหดเกินเลยครับโหดเกินไม่ไหวว่ะสู้ไม่ไหวเลยเมื่อกี้ <laughs> มาครับผมเราก็กลับมาใหม่กันอีกรอบนึงนะครับตอนนี้โอ้โหเราก็มาเกิดกันในเมืองเลยจังหวะนี้มีก็อดซิลล่า X ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าได้เวลาจัดการมันท่านหนึ่งครับผมพุ่งเข้าไปมีติดบีดด้วยโอเคสวยท่าสองกัดต่อครับกัดต่อท่าสี่ครับดูดิบับบับโอ้โหแรงมากทุกคนดูที่สะท้อน damage เป็นยังไงสะท้อน damage ได้ไหม เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเสียดายผมรีบกดไปนิดนึงทุกคนโอ้โหมันระเบิดพอดีปั๊บเรียบร้อยจังหวะนี้ท่าสองปิดฉากบับเฮ้ยยังไม่ตายเหรอโดนโดนโดนเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมเกือบไปโอ้โหแต่ก็ชนะมาได้นะครับทุกคนนะโอ้โห ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับตัวละคร Demon ตัวนี้เนี่ยแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเลือดมันเนี่ยมีแค่ 2,280 เองนะถือว่าเลือดน้อยมากๆเลยนะครับผมมาแล้วจังหวะนี้เอ้ยเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยรวมด้วยช่วยกันช่วยเพื่อนหน่อยปุ๊บช่วยส่งเคราะห์เรียบร้อยครับ1ตัวท่า2บัฟฟาดหางท่า4ต่อโอ้โหมันแรงมาก โดนไหมเนี่ยไม่โดนเลยท่านหนึ่งครับผมพุ่งเข้าไปหาบับโอ้โหติดบีดเอ้ยทีเดียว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 ทันไหมเอ้ยเอ้ยโอ้โหทันอยู่บับเรียบร้อยโอ้โหเลือดเหลือหนึ่งทุกคนดูดิเกือบไปแล้วนะครับเมื่อกี้ผมกดสะท้อน damage ไปพอดีเลยนะครับผมก็รอดมาได้นะโอ้โหจะเอาอะไรไปสู้มันต่อวะเนี่ยทุกคนโอ้โหเป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับเจ้าตัวละคร Demon ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นสนุกดีนะครับผมนะรวดเร็วทันใจแล้วก็ damage แรงอีกต่างหากนะครับผมนะใครที่อยากจะลองเล่นดูก็สามารถไปลองเล่นได้ในแมป Kaiju Battle Ground เลยนะครับผมและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะฝากไว้เท่านี้แล้วนะครับทุกคนใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับทุกคนนะโอเคแล้วงั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ